สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่องโอมมินิไบค์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง ไมค์นะครับ ไมค์ไม่ขึ้นนะครับเป็นเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับโอเคครับระบบ ไมค์นะครับของรถกอลิล่านะครับไม่ว่าจะเป็นริวก้าหรือสตาเลียนนะครับ ระบบไมค์เหมือนกันนะครับอะไรเสียนะครับทำให้ไมค์ไม่ขึ้นนะครับอันดับแรกนะครับเรามาคลายตัวนี้ก่อน นี่นะครับ มาดูนะครับว่าสายไมค์เราขาดหรือเปล่านะฮะ หมุนออกมาเลยดึงออกมาปุ๊บ เช็คนะครับ ทำการเช็คทำไงหมุนเลยครับ หมุนแล้วไปดูที่ไมค์นะครับขึ้นไปดู นี่นะครับถ้าผมหมุนใช้มือหมุนแบบนี้ไมค์กระดิกไหม ไมค์กระดิกแสดงว่าสายไมค์ไม่ขาดนะครับถ้าสายไมค์ไม่ขาดแล้วอะไรเสียนะครับ นี่นะครับขั้นตอนนี้เราต้องยกรถขึ้นนะครับให้หน้าลอยนะครับแล้วก็มาคลายน็อตตัวนี้ออก คลายออกมานิดนึงคลายออกมาให้สุดให้หมดเลยนะครับแบบนี้แล้วก็ ดันแกน ดันเพลาล้อนะครับเข้าไป ให้มันหลุดข้างหนึ่งนะครับแบบนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้นะครับปั่นไมค์ การทำงานของมันนะครับเห็นตัวนี้ไหมครับแง่งของมันเนี่ยสองฝั่ง เห็นไหมแล้วก็ มันจะต้อง นี่นะครับแง่งของมันสองฝั่งนะครับ สองข้างมันจะมีสองข้างนะครับ เวลาสมมุติว่าเราไปให้ช่างเขาเปลี่ยนงัดยางเนี่ยไอตัวเนี้ยบางทีมันดันเข้าไปครับเรางัดมันออกมาเลยครับใช้ไขควงเนี่ยแทงแล้วก็ดันมันออกมานะครับให้มันขึ้นมาลักษณะเหิบขึ้นมาแบบนี้นะครับ แบบนี้ถ้ามันกดลงไปเนี่ย มันจะไม่ไปเข้าร่องตัวนี้นะครับ นี่เรางัดขึ้นมาก่อนนะครับงัดขึ้นมาโอเคแล้วเวลาใส่นะครับ บางคนเนี่ยใส่ไปเลยไม่ได้ดูเลยนะครับใส่ไปเฉยๆเลยนะครับมันไม่เข้าร่องนะครับตัวนี้มันจะมีร่องอยู่ตรงดุมเห็นไหม เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมวะเนี่ยสองร่องนะครับ ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ซูมเข้าไปอีกเดี๋ยวไม่เห็น มันจะมีร่องอยู่ตรงนี้กับตัวนี้ เวลาใส่แล้วก็ ให้ ตัวนี้ กับตัวนี้มันเข้ามาอยู่ในร่องนะครับถ้ามันไม่เข้าอยู่ในร่องมันก็จะไม่ปั่นนะครับ แค่นี้เองนะครับเดี๋ยวลองดู แป๊บ ประมาณนี้ใส่แล้วเสร็จแล้วเราก็ใส่ไป กลับไปคืน แล้วก็ดันเข้ามา แล้วลองใส่สายไมค์เข้าไปดูนะครับ นี่มาใส่แค่นี้ก็ได้มาส่องตรงนี้ จะมีอันนี้นะครับ เอาให้เห็น ประมาณนี้แล้วก็ลองมาหมุนล้อดูว่าไมค์มันหมุนไหมเห็นไหมครับมันหมุนแล้ว ว่าสลิงมันหมุนแล้ว มองไม่เห็นแป๊บนึง เห็นไหมเนี่ย
แสบตา
นี่ครับไป
เนี่ยสลิงเนี่ยอันนี้สลิงอยู่ตรงนี้
ครับแล้วก็หมุนดูถ้าสลิงมันหมุนไหม สลิงมันหมุนแล้วนี่ก็คือใช้ได้นะครับ ในกล้องก็คงจะเห็นแล้วมั้งโอเคครับประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่เข้าไปเลย สาเหตุที่ มัน จะไม่หมุนนะครับบางทีเราถอดล้อนะครับแล้วเราใส่เข้าไป มันไม่ตรงร่องกันนะครับพอมันไม่ตรงร่องกันแล้วไมล์มันก็จะใช้ไม่ได้นะครับปั่นไมล์มันก็จะไม่ปั่น ครับแค่นี้นะครับเสร็จแล้วง่ายมากนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ